สวัสดีครับ บริษัทพรเจริญช่างคิดขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้ใจสินค้าของบริษัทพรเจริญช่างคิด วันนี้เรากำลังทำรีวิวนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด 6 แถว กระทู้จานถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ รุ่นตัวนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะกับพื้นที่เป็นฟาร์มใหญ่นะครับ ถ้าถนนแคบๆตัวนี้นะครับ ไม่เหมาะนะครับ อันนี้สำหรับพื้นที่ที่ถนนกว้างหรือเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับ อันนี้ออเดอร์ของส่งออกนะครับ สินค้าพร้อมที่ จะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ในบ้านเรานะครับ ใครสนใจเครื่องหยอดข้าวโพด 6 แถวสำหรับพื้นที่ถนนกว้างหรือฟาร์มใหญ่ๆนะครับ ก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับ อนาคตนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด จะขยายแถวเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ต้นทุนทุกปีนะครับ ก็ ค่าน้ำมันก็แพงขึ้น ค่าปุ๋ยก็แพงขึ้น ทีนี้เที่ยวหนึ่งต้องไปให้ได้มากที่สุด อันนี้จะช่วยลดต้นทุนนะครับ ใครมีฟาร์มใหญ่ๆ พื้นที่ใหญ่ๆ ก็ลองคิดนะครับ ลองพิจารณานะครับ ถ้าอยากได้ 6 แถว 8 แถวนะครับ ก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับ โครงสร้างทุกอย่างนะครับที่เราทำออกมาเหมาะกับความกว้างนะครับ ของเครื่องหยอดเลยนะครับ ตัวนี้ครับความกว้าง 4 เมตร 15 นะครับ 4.15 เมตรนะครับ แต่ระบบรุ่นอิสระเหมือนกันนะครับ 2 แถว 4 แถว 6 แถวนะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ถังปุ๋ยมันจะเป็น 2 ใบนะครับ แล้วก็ระบบล้อจักรก็แยกให้เลยนะครับ ล้อจักรก็ใช้ 2 ตัวนะครับล้อจักรข้างขวานะครับ คุม 3 แถว ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มันคุม 3 แถวตรงนี้นะครับ ถังปุ๋ยก็บรรจุได้ประมาณ ใบหนึ่งนะครับ ใส่ได้ 2 กระสอบกว่าๆนะครับ 2 ใบก็ 4 กระสอบกว่าๆนะครับ ถังเมล็ดก็เป็นถังกลมของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ มีสัญลักษณ์มีโลโก้นะครับ มีประทับตาของบริษัทนะครับ ของช่างคิด นะครับ ใส่ได้ถังหนึ่งประมาณ 10 กิโลนะครับ กระทู้จานก็เป็นรุ่นอิสระนะครับ รุ่นอิสระล่าสุดเลยนะครับ พร้อมใบแซะคู่หน้าคู่หลังคู่ในนะครับ เราก็มีพร้อมกันจมนะครับ ดุมก็เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ มีหัวอัจฉริยะพร้อมนะครับ ใบกระทู้จาน 15 นิ้วนะครับ ใบกระทู้จานหนานะครับ เหล็กโบลอนแท้นะครับ อิสระอยู่ในแถวนะครับ แล้วก็อิสระระวังแถวด้วยนะครับ อยู่ในแถวก็ใช้โชคระบบนี้นะครับ ระวังแถวนะ อยู่ในแถวก็ใช้สปริงตัวนี้นะครับ โครงสร้างตัวนี้มันก็จะใหญ่กว่านะครับ 4 แถว นะครับ เหล็กอันนี้หนากว่า แล้วก็ สูงกว่านะครับ นะครับ ตอนนี้เราประกอบไว้กับรถ Ford นะครับ 6610 เพลาเดียวนะครับ 2 เพลาเพลาเดียวก็ใช้ได้นะครับ ถ้า2เพลา มันจะดีกว่านะครับ ล้อจักรก็เป็นล้อยางนะครับ พร้อมบังโซ่นะครับ ล้อเหยียบขาใบกบพร้อมนะครับ ของแถมนะครับก็ จาน3หุ่น3หุ่นหลี3หุ่น3 3หุ่นครึ่งนะครับสเตอร์9 10 11 12 ฟันนะครับสเตอร์ใหญ่ปริมาณเมล็ดก็มากขึ้นนะครับ ถ้าสเตอร์เล็กลงปริมาณก็น้อยลงนะครับ เรื่องจานลูกค้าก็เอาเมล็ดกำหนึ่งเอามาเทียบกับรูนะครับว่าจานไหนที่เหมาะกับ เมล็ดนะครับเราก็ใช้ตัวนั้นนะครับ เนี่ยครับอยู่ในถังก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ของแถมให้ เรียบร้อยให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถติดต่อที่เพจของบริษัทพรเจริญช่างกิจได้นะครับ หรือโทรหาเบอร์ของบริษัทพรเจริญช่างกิจได้นะครับ นี้ ติดต่อนะครับ เครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างกิจพระพุทธบาท โรงงานเราอยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทเลยนะครับ อันนี้รถฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ